พลังงานดวงคนมีคู่ชาวมังกรนะคะ พลังงานไพ่แปดเหรียญ ขยันทำมาหากิน โอ้โห ดีมากเลยในเรื่องเงินรายได้ ผลประโยชน์เข้ามาไม่ขาดสายนะคะ จากความรู้ความสามารถ จากพรสวรรค์นะคะ เอ่อ อาจจะมีเรื่องของ ความลำบากใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าแปลในความรักนะคะ คืออาจารย์มองอย่างนี้ อาจจะมี มือที่สามเข้ามา สร้างความ แตกฉานแตกร้าวในความสัมพันธ์ของชาวมังกรกับคนรักเกิดขึ้น แต่เรื่องมันก็จบลงไปได้คลี่คลายไปได้ เพราะท่านกับเขายังรักกัน แต่นั่นแหละค่ะ ถึงแม้มันจะคลี่คลายไปแล้วในส่วนลึกๆ เราก็ยังมีความรู้สึก หวาดระแวงไม่ไว้ใจเขาเท่าที่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ว่า เขาจะกลับไปเป็นแบบนี้อีกไหม เหมือนเกิดความหวาดระแวงเกิดขาดความเชื่อมั่น ในตัวคนรักเกิดขึ้น เพราะการกระทำที่เขา นอกใจนอกลู่นอกทางท่านนั่นเอง ดูตัวเขาค่ะ เขาก็จะบอกว่าเขาปรับเปลี่ยนแล้ว เขายังมั่นคงอยู่กับท่าน อืมนะคะ รักและผูกพัน ไม่ได้คิดจะไปไหนจริงๆ เออนะคะ ยังมีความรู้สึกอยู่กับท่านแล้วมีความสุข มี passion ที่ดี นะคะ ขอให้ลืมอะไรก็ตามที่มัน เข้ามาแล้วเป็นเรื่องทำให้ อืม เป็นชนวนของความ ร้าวฉานของจิตใจอ่ะ เขาอยากให้เคลียร์มันออกไป นะคะ ขอ ขอความรัก ดีๆที่เคยมีต่อกันกลับมาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ขอไพ่อนาคตค่ะ ความสัมพันธ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ยังมั่นคงค่ะ รักและมั่นคง ให้ความชัดเจนให้ความสำคัญ อ่า ก็อาจจะมองว่ายอมคุณทุกอย่างก็ว่าได้ เติมเต็มความสุขนะคะ ขออีกใบค่ะ ก็ไพ่บอกชัดเจนเลยนะคะว่า เขาเนี่ย จะทนุถนอมคุณรักคุณมั่นคงกับคุณไม่ไม่มีวันเปลี่ยนไปอีกแล้ว ถ้าอะไรที่ยังไม่ชัดเจนจะต้องชัดเจนจะต้องถูกเปิด นะคะไพ่สตาร์ดวงดาวให้ความสำคัญ นะ ความรักของ คุณกับเขา กลับมายิ่งใหญ่เปิดตัว เปิดนะคะต้องบอกว่าเปิด เปิดตัวเลยค่ะแบบนี้นะทุกคนจะ เห็นถึงความ รักที่คุณกับอีกคนรักของคุณมีต่อกันนะคะ ทุกคนจะจะเห็นตรงจุดนั้นก็คือจะไม่ปิดบังไม่อะไรนะคะ ก็จะแสดงแบบ การเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชัดเจนเลยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ผู้รัก เมื่อมี สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เกิดความมั่นใจซึ่งกันและกันได้ กลับมารักและเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้งจากความเจ็บปวดมันจะถูก เยียวยาและหายไปได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ โอเคเรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกผ่านไพ่ค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณผ่านไพ่ บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาคู่ควรกับคุณหรือเปล่าอาจจะมีคิดมาก เหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งเขาก็รู้สึกว่า เขาดีพอสำหรับคุณหรือยังนะคะ อืม เขาอยากจะบอกอะไรหลายๆอย่างแต่เขาก็ บอกไม่ได้ทั้งหมดเหมือนเขาเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ อืมสร้างของ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ให้คุณเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจึงยังมีความ หวาดระแวงในตัว ตัวเขาเองก็ได้ว่าเหมาะสมกับคุณหรือยังดีพอสำหรับคุณหรือยังนะคะ เขาจะพยายามนั่นแหละแต่บางครั้งก็อดที่จะ อืมคิดมากไม่ได้นะคะ ขอพลังงานไพ่โรแมนซ์ ความรู้สึกของเขาผ่านไพ่ ที่มีต่อคุณ ขอเพิ่มจากพลังงาน ไพ่บอก Children Plus Healing Family Issue นะคะ น่าจะแปลในแง่ของ มันอาจจะเป็น step step ไปนะคะแล้วก็เกิดความชัดเจนในความสัมพันธ์ นะคะเขาจะบอกว่าเขาจะเพียรพยายาม ทำให้คุณเชื่อใจเขาให้ได้เวลามีปัญหาจะไม่ทอดทิ้งคุณจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ นะคะไพ่จะบอกประมาณนั้นขอคำแนะนำ ลุ่มหลง ชีวิตใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่จะแนะนำว่าให้ความรักเนี่ย มีพลังงานของ ความแบบอยากเข้าหาดึงดูดกันนะคะ มันเป็นเหมือนกับ ชีวิตที่มีความสุขได้ ถ้า คนสองคนเนี่ยใส่ใจใส่ใจกัน แล้วก็ แสดงความใกล้ชิด แสดงความรักออกมา คือ คือมันจะต้องเหมือนกับ อืม มีความรู้สึกแบบมี passion ที่ดี ต่อคนรักเสมอ มันจะทำให้ชีวิต ของแต่ละวันเนี่ย มันเหมือน เป็นแรงบันดาลใจนำไปสู่ของการทำมาหากินด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย พลังงานความรักเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าคนสองคน มีความผูกพันมีความรักใครมันก็จะเสริมในแง่ของการงาน ของแต่ละคนให้มีความกระตือรือร้นในการทำงานได้ นะคะ เพราะฉะนั้นจงให้ความสำคัญ กับความรัก การเอาใจใส่ของคนข้างกายให้แบบมีความสุขนะคะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ ขึ้นมาสิบถ้วยนะคะ หกดาบ สิบไม้ แปดเหรียญ หนึ่งไม้ พลังงานดีนะคะคนโสดนะ ขึ้นสิบถ้วยเนี่ย แน่นอนจะต้องปักนี้จะต้องมีใครที่เป็น คู่กันมาแต่ชาติปางก่อนเข้ามาได้นะคะ หนึ่งไม้ด้วยนะคะ อาจจะเจอกันเพราะเรื่อง ของการเดินทางเรื่องของการดีลงานเนี่ย นะคะ เป็นไปได้สูงเลยที่จะเจอแบบนั้นนะคะ และปัจจุบันเนี้ยชีวิตของคนโสดก็ อยู่กับงานมากๆ มีความรับผิดชอบสูง มีงานใหม่ มีออเดอร์ใหม่ๆอ่ะ นะคะ ทำให้มีรายได้ดีมากๆ ช่วงนี้ ความมั่นคงทางการเงินการงานเด่น ความรักก็กำลังมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ และจะไปต่อกันแบบไหนขอไพ่เพิ่มค่ะ อ่า พลังงานไพ่ห้าถ้วย อัศวินเหรียญสองไม้ สิบดาบ แล้วก็ The Fool นะคะ อาจารย์ว่าคนที่เข้ามาคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่เคย มีประเด็นความรักมาก เจ็บปวดมาก่อนนะคะ จนกระทั่งเขาเนี่ยเคยคิดจะไม่ไม่มีใครอีกแต่ พอเขาได้พูดคุยกับท่านเขารู้สึกว่าเออใช่คนนี้แหละ ที่เขารอมานานนะคะเพราะฉะนั้นเป็นภาพ การเดินทางค่ะ แสดงคุณอาจจะคุยอยู่กับคนและจังหวัดคนละประเทศก็ได้ และคนนี้กำลังจะเดินทางมาหาคุณและเขามองว่าความรักครั้งนี้ เป็นความรักที่ตื่นเต้น ท้าทาย อืมขอไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุป พลังงานไพ่สรุปความสัมพันธ์ ก้าวหน้าเลยค่ะพัฒนามากๆมั่นคง มั่นคงต่อกันแล้วโอ้โหเปิดตัว นะคะมีโอกาสที่จะไปถึง มั่นหมายแต่งงานได้นะคะ คนนี้เข้ามาเป็นรักจริงและเขาพยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อชนะใจคุณ สอดส่องความเคลื่อนไหวแบบเพื่อที่จะปรับปรุงตัวเขาเอง พยายามคือเจ็ดดาบอาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะเขาขยายด้วยไพ่ดีหมด เพราะฉะนั้นน่าจะแปลว่าเขาสอดส่องดูคุณแล้วก็พยายามที่จะหาข้อ ข้อเด่น อันไหนที่คุณชอบจะปรับเปลี่ยนและทำให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อให้คุณเนี่ยเห็นถึง ความตั้งใจจริงของเขานะคะ อ่านี่คือพลังงานดวงคนโสดนะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ